สถานการณ์น้ำในแม่น้ำชีมีน้อยนะคะทำให้ปริมาณน้ำที่จะผลิตประปาโกสุมพิสัยไม่เพียงพอ จึงขอความร่วมมือประชาชน ผู้ที่ใช้น้ำในพื้นที่ให้ชะลอการสูบน้ำจากแม่น้ำชี จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนปี 2563 ค่ะ ที่บริเวณตลิ่งภายในวัดใต้โกสุมพิสัยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะสภาพแม่น้ำชีแห้งขอดนะคะจนสามารถเดินข้ามไปมายาว 200 เมตร ปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่มหาสารคามก็มีปริมาณน้อย และเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงทำให้มีปริมาณน้ำในแม่น้ำชีมีน้อยเช่นกัน โดยน้ำเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำเพียง 318.37 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณน้ำใช้การลบ 263.30 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นลบ 14.24% เป็นเกณฑ์น้ำน้อยนะคะ ทั้งนี้บริเวณหน้าเขื่อนวังยางค่ะมีปริมาณน้ำเหลือเพียง 15.53 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 46.23 ทำให้ไม่สามารถนำน้ำดิบมาทำการเกษตรได้เลย สามารถใช้แค่ผลิตน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอและทั่วถึง ระดับแม่น้ำชีบริเวณจุดสูบน้ำดิบของกปภ.มหาสารคาม หน่วยบริการโกสุมพิสัย ในช่วงท้ายเขื่อนมหาสารคาม ในเขตอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็มีระดับน้ำลดลงอย่างผิดปกติ ระดับน้ำลดลงมาก ซึ่งทางโครงการชลประทานมหาสารคาม ตรวจพบสาเหตุที่ระดับน้ำลดลงผิดปกติ เนื่องด้วยมีการสูบน้ำจากแม่น้ำชีของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า แพลอยของอปท.จากท้ายเขื่อนมหาสารคามถึงบริเวณจุดสูบน้ำประปาโกสุมพิสัยประมาณ 4 แห่งนะคะ เพื่อเพาะปลูกข้าวนาปี ซึ่งจะเสี่ยงและส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาของเขตอำเภอโกสุมพิสัย ทางอำเภอโกสุมพิสัยจึงได้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชน ทางนี้ก็ได้ขอความร่วมมือเกษตรกรและก็ประชาชนผู้ที่ใช้น้ำในพื้นที่ ให้ชะลอการสูบน้ำจากแม่น้ำชี เพื่อการอุปโภคบริโภคและการทำนาปี จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนปี 2563 ที่มีฝนตกชุก ขอความร่วมมือเกษตรกรสองฝั่งแม่น้ำชีเริ่มเพาะปลูกข้าวนาปี เมื่อมีปริมาณฝนตกเหมาะสมและน้ำต้นทุนในแม่น้ำชีเพียงพอ เพื่อสงวนน้ำสำหรับให้เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคค่ะ